月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红盖下。
ก็สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Huaxia นะคะ ก็เป็นอีกช่องของนัดค่ะ เอาไว้ลงอนิเมะนิยายที่นัดชอบมากที่สุด วันนี้เป็นคลิปสรุปและรีวิวนิยายเชิญร่ำสุราเล่มสี่นะคะ นิยายเรื่องนี้นะคะมีทั้งหมดหกเล่มจบ ความเด็ดนอกจากการเมืองสงครามที่รุนแรง แต่เนื้อหาดีมากนะ และชอบที่สุดก็คือ เอ็น ซี ของพระเอกกับคนงามแซ่เซินที่เขาเน้นการ outdoor ใช้คำพูดยั่วเย้า มันก็เซ็กซี่ได้แบบเออ ก็ทำให้คนอ่านมีอารมณ์ได้อะเนาะ มันยิ่งกว่าอ่านนิยายที่มีแต่ฉาก เอ็น ซี อีกนะ แล้วเรื่อง service ในนิยายเรื่องนี้น่ะ ทุกคนต้องหายห่วงเลยนะคะ แต่ว่ามีหลายคนอยากจะให้นัดเนี่ยรีวิวฉาก เอ็น ซี ของเชิญร่ำสุรา เดี๋ยวขอให้นิยายออกมาครบก่อน เดี๋ยวนัดจะรีวิวให้ฟังแบบเด็ดๆเลยค่ะก็จะเด็ดไม่แพ้ที่นัดรีวิวฉาก เอ็น ซี ของลูกแม่โม่ อย่างปรมาจารย์ลัทธิมารตัวร้ายและสวรรค์ประทานพรเลย อีกสองเดือนเนี่ย เชิญร่ำสุรานิยายก็จะจบแล้วก็รอดูกันหน่อยเนาะสาย outdoor ก่อนอื่นนัดจะบอกว่าเรื่องนี้พระเอกก็คือเซียวเชออันหรือเซียวชื้อเย่ นายเอกก็คือเซินหลันโจหรือเซินเจอชวนคนงามนะคะ ก็งามขนาดไหนก็งามล่มเมืองล่มแคว้นได้ หากใครงงนะคะ ให้กลับไปฟังเล่มหนึ่งของนัดส่วนในคลิปน่าจะเขียนชื่อตัวละครไว้ด้วย เผื่อใครจะงงเนาะ เล่มที่สามคราวที่แล้วนะคะ มันอยู่ในช่วงที่หลันโจเนี่ยกำลังสร้างอำนาจเพื่อหนุนอำนาจสามีสุดที่รัก เล่มสามนั้นละเหม็นความรักของเชออัน เพราะพี่แกนั้นนอกจากจะลบเก่ง ก็ยังเอาใจเมียเก่ง ซักผ้าเป็น ตัวเองได้กินอะไร ก็ส่งของให้เมียกินด้วย ขนาดอยู่ไกลขนาดไหนเนี่ย ก็ยังส่งคนไปส่งของให้ได้จนทหารที่ติดตามก็งงว่า ก็แค่ชาพื้นๆ ชาธรรมดา คุณชายรองจะส่งไปให้ใคร ก็คือคนอ่านแบบนั้นก็คือเขินมากกับความเป็นพ่อบ้านของพี่แก แล้วเหี่ยวหายตรงนะ น้องก็เป็นนกที่ชอบหลันโจมากเหมือนกันนะคะ ไม่ต่างจากเจ้านายของมันเลย เล่มนี้นะก็จะเป็นหน้าปกของฮวาเซียงอี หลานสาวไทเฮานะคะ กับจอมทัพซี ไม่ใช่ปกหลันโจกับเช่ออันเริ่มมาเลยก็จะเป็นเรื่องงานแต่งงานของฮวาเซียงอีกับพ่อจอมทัพซีหรือซีจูอินนะคะ ไทเฮาต้องการควบคุมอำนาจอีกครั้งเนี่ย จึงส่งหลานสาวไปเป็นเมียของพ่อซีจูอิน แล้วเมื่อใดที่นางมีลูกชาย ลูกชายก็จะได้กุมกำลังทหาร เมื่อนั้นไทเฮาก็จะได้เป็นใหญ่อีกครั้ง สงครามการเมืองเล่มนี้ถือว่ารุนแรงมากค่ะ ก่อนอื่นนะต้องย้ำก่อนว่าคนที่ครองบัลลังก์ตอนนี้ก็คือหลี่เจี้ยนถิง เป็นจักรพรรดินี แล้วคนที่สนับสนุนให้นางครองบัลลังก์ก็คือเซวียซิวจัว และในสวีตูมีคนที่ชิงอำนาจกันอยู่สามสกุลก็คือสกุลหาน สกุลฮวาของไทเฮา และสกุลเสวีย คือมันก็จะมีอยู่ตอนหนึ่งนะคะ ที่ไทเฮาเนี่ยส่งฮวาเซียงอีไปแต่งงานที่ฉีตง และซีจูอิน นางมาเลิกม่าน และฮวาเซียงอีนั้นก็ตกใจเพราะไม่รู้ว่าซีจูอินเนี่ยตั้งใจทำอะไร แล้วซีจูอินเลยว่าแม่เล็กคือนัดว่ามันชวนจิ้นมากเลยนะ เพราะขนาดฮวาเซียงอีอะเวลามองชีจูอินนะ ยังมองว่าจอมทัพซีนี่งามมาก คืองามขนาดผู้หญิงด้วยกันยังมองออกว่านางนั้นน่ะงดงามเหมือนกัน แล้วใครอยากจะพายเรือคู่นี้ไหมคะ แต่ว่าฮวาเซียงอีนางต้องแต่งไปเป็นเมียพ่อของจอมทัพชี พวกเราก็พายเรือผีกันต่อไปค่ะทุกคน ทางด้านเซียวชือเย่พระเอกของเราก็ต้องออกรบกับหลี่เป่ยใช่ไหม คู่ต่อสู้ก็คือทหารม้าเปียนชา เหมือนเดิมค่ะ จุดเด่นของสามีเราก็คือเป็นคนที่รบเก่งมาก แต่ก็ยังมีนิสัยเหมือนหมาป่าดื้อรั้น แล้วม้าและเหยี่ยวที่ว่าดุๆเนี่ยก็ยังฝึกไว้ใช้งานได้ วันใดที่ตัวเองเป็นฝ่ายเพลียงพล้ำ เฉินหยางคนสนิทก็จะปล่อยเหยี่ยวไป แล้วเหยี่ยวตัวนั้นก็ชื่อน้องเหมิงนะคะ น้องน่ารักมากๆ น้องก็คลั่งรักหลันโจเหมือนเจ้านายมันไม่มีผิด การรบกันครั้งนี้เนี่ยทหารม้าเปียนชานำโดยฮาเซิน ทหารม้าเปียนชาเนี่ยรู้จักเซียวชือเย่มาก่อนนะคะ แล้วก็ต้องฆ่าหรือจับให้ได้ เพราะการรบแต่ละครั้งเนี่ยทหารม้าเปียนชายอมรู้จักคุณชายรองหากฆ่าได้ก็นับเป็นผลงานอันยิ่งใหญ่ ครั้งนี้เนี่ยเซียวชือเย่พ่ายศึกค่ะ โดนฮาเซินนั่นแหละจับได้ แล้วพ่อพี่แกก็มาค่ะ เซียวฟางซวีมาช่วยลูกชาย มันก็ฮาตรงที่บอกว่าแกโซให้คุณชายรองซะ ทุเรศลูกหูลูกตาชะมัด พอแกรักลูกมากนะ คือกับพี่ชายนี่นัดว่านัดเห็นใจเซียวจี้หมิงพี่ชายแกมากเลยนะคะ เพราะทั้งชีวิตเนี่ยแม้จะเป็นรัฐทายาทก็มักจะโดนเปรียบเทียบกับน้องชายเสมอ ก็ถ้าเป็นคนปกติเนี่ยอาจจะมีความน้อยใจได้ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่เซียวชือเย่สามีพวกเราเนี่ยพ่ายศึก ลิ้มรสความพ่ายแพ้ ถูกพ่อลงโทษ ลดอำนาจ และไม่มีสถานะใดในค่าย แม้จั่วเชียนชิวอาจารย์ของเซียวชือเย่จะปลอบนะคะ ประมาณว่าฮาเซินเนี่ยวางแผนล่วงหน้า แต่ใครเล่าจะไม่วางแผนล่วงหน้าถูกไหม แต่จิตใจของเซียวชือเย่นับว่าพังยับเลยค่ะ แล้วพ่อเซียวฟางซุยเลยพูดนะคะว่า เจ้าไม่เคยเห็นทหารหลีเป่ยเป็นความรับผิดชอบเจ้า ในใจเจ้ามีแต่ทหารรักษาพระองค์เท่านั้น คิดยังไงไปปะทะกับฮาเซินตรงๆ ที่จริงเนี่ยพ่อเขาก็พูดถูกนะคะว่าลูกชายตัวเองไม่เห็นทหารหลีเป่ยเป็นความรับผิดชอบของเซียวเฉออัน เซียวเฉออันน่ะพ่อคนหล่อของเราคิดจะใช้ทหารรักษาพระองค์เนี่ยทำผลงาน แต่ไม่เชี่ยวชาญพื้นที่แถมยังแพ้ แล้วก็รบบนหลังม้าไม่เก่งเท่าทหารเปียนชาอีก แล้วก็ยังโดนจับอีกต่างหากนะคะ จั่วเชียนชิวก็พูดกับเซียวฟางซวีว่าเซียวเชออันรู้ว่าต้องแพ้แน่ แต่กล้าไปเผชิญหน้ากับฮาเซินในถูตาหลงฉีเพื่อทำศึก แต่พ่อปากไม่ตรงกับใจแล้วก็ชมลูกไม่ได้ แต่ว่าจั่วเชียนชิวก็เลยแซวว่าเจ้าชมเซียวจี้หมิงไม่น้อย ถ้าเป็นนัดนะ เวลาพ่อแม่เนี่ยปฏิบัติกับลูกต่างกัน แต่โชคดีที่นัดเนี่ยเป็นลูกคนเดียว ฉะนั้นเนี่ยความบาดหมางความใจแคบของนัดเนี่ยระหว่างพี่น้องจึงไม่มีอยู่ เพราะทุกคนต่างพูดนะคะว่าเซียวชื้อเหย่เหมือนพ่อ แต่เซียวจี้หมิงเหมือนแม่ ถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะรู้สึกด้อยกว่าเนาะแต่ว่าเซียวจี้หมิงอ่ะเป็นพี่ชายที่ใจกว้างมาก แล้วพ่อฟางซวีก็มาง้อลูกชายนะคะคือลูกชายคนรองอ่ะก็ยังโมโหพ่อไม่อยากคุยด้วยเขาเลยบอกว่าที่บ้านน่ะมีม้าพันธุ์ดีหนึ่งตัวเชออาเลยถามพ่อว่าจะมอบให้ข้าหรือ แล้วพี่แกถามว่าแล้วเหยี่ยวข้าล่ะน้องเหมิงไปไหนพ่อว่าเหยี่ยวของเจ้ามาถามข้าทำไมม้าที่ว่านะคะมันตรงข้ามกับน้องหลังเถาเสวียจินเลยคือมีสีขาวแต้มดำงามมากก็เป็นม้าที่พี่สะใภ้เนี่ยจะมอบให้น้องสะใภ้แต่พี่เซียวชือเหย่จะมีสาวได้ไงจริงไหมพ่อก็เลยถามว่านางเป็นคนที่ใดเซียวชือเหย่ก็งงนะคะว่านางหรือพ่อเลยว่าไม่ใช่เจ้าพาสาวสกุลฮาวามาด้วยหรือแล้วพี่แกเลยว่าเป็นผู้ชายข้าพาผู้ชายกลับมาให้ท่านและงามที่สุดในต้าโจผู้ชายที่งามที่สุดในต้าโจเป็นภรรยาข้าพ่อก็โมโหนะคะตามลูกไม่ทันเลยว่ากลับมาคุยให้รู้เรื่องคือแบบคิดว่าลูกชายแก้แค้นเรื่องที่โดนปลดตำแหน่งทหารนะคะคือแบบถ้าความสัมพันธ์ส่วนตัวพ่อกับลูกอย่างเซียวฉือเย่เนี่ยเวลาเขาคุยกันไม่ใช่เรื่องงานเขาก็คุยกันเหมือนเพื่อนกันจริงๆนะคะแต่เซียวฟางซวีเนี่ยพี่แกเป็นพ่อที่ดีจริงๆเมียตายก็ไม่ยอมแต่งเมียใหม่แล้วเซียวฉือเย่โดนพ่อด่าใช่ไหมก็ยังโดนตีด้วยอาจารย์จั่วเชียนชิวก็เลยว่าแล้วทำไมตอนอยู่สวีตูเจ้าไม่บอกที่บ้านเซียวฟางซวีเลยว่าเขาจะบอกอะไรรอให้ข้าตบหลุมพรางก่อนสิคือพ่อกว่าจะรู้ก็สายไปแล้วนะคะทีนี้เนี่ยอาจารย์จั่วแกก็แบบไกล่เกลี่ยดีนะว่าช้าเร็วก็ต้องเจอหน้ากันอยู่ดีพ่อก็สงสัยนะคะว่าใครวะลูกชายตัวดีเลยบอกว่าคุ้นเคยก็เสินเจือชวนคนงามไงทำไมจะไม่รู้จักล่ะแหม ทีนี้เนี่ยทางฝั่งหลันโจคนงามนะคะก็ยุ่งอยู่เหมือนกันเพราะส่วนใหญ่ที่หลันโจมีนะคะก็คือเป็นคนที่มีกลยุทธ์สูงมากและยังมีเล่ห์เหลี่ยมมากอีกด้วยทักษะการเจรจาเนี่ยมีวาทศิลป์สูงมากกำลังอาจจะไม่ใช่จุดเด่นแต่จุดเด่นนั้นก็คือกลยุทธ์ของหลันโจนะคะซึ่งตอนนี้นะคะคนที่มีบทบาทมากที่สุดก็คืออดีตผู้บัญชาการทหารรักษาการก่อการกบฏตั้งตัวเป็นอ๋องแห่งฟานโจและยังส่งทหารมาโหมขู่ให้ส่งเสบียงจากฉือโจไปให้แล้วทีนี้พี่สะใภ้มาหาหลันโจจ้าคือแบบนิยายเรื่องนี้นะตัวละครเนี่ยเขาอบอุ่นกันมากจริงๆนะคะโดยเฉพาะครอบครัวของคุณชายรองและชื่อตอนนะชอบมากเลยเขาให้ชื่อตอนว่าพี่สะใภ้ใหญ่ก็หมายความว่าหลันโจอ่ะคือสะใภ้เล็กทุกคนนัดเขินมากเขินมันไปหมดนั่นแหละคือชอบมากตอนที่พี่สะใภ้ใหญ่อ่ะมาหาหลันโจและพี่สะใภ้ใหญ่เนี่ยนางก็มีเส้นสายใหญ่ด้วยนะเพราะนางเป็นเพื่อนรักของซีจูอินและเป็นเพื่อนสมัยเด็กของสามีตัวเองด้วยแล้วก็เลี้ยงดูเซียวชือเย่มาตั้งแต่เล็กเหมือนกัน ก็เซียวชือเย่เนี่ยก็ถือว่านางเนี่ยเป็นแม่อีกคนเหมือนกัน แล้วตอนแรกนางเห็นโจกุ้ยนะคะ แล้วตอนแรกอ่ะพี่สะใภ้ของเซียวชือเย่เนี่ยเห็นโจกุ้ยก็นึกว่าเป็นเซินเจ๋อชวน พอพี่สะใภ้คนนี้เนี่ยเซียวชืออันก็รักนางเหมือนแม่ แล้วนางก็คิดนะคะว่าเซินเจ๋อชวนในจดหมายที่น้องผัวส่งมาให้นางน่ะทำไมไม่เหมือนในจดหมาย เพราะในจดหมายบอกว่างาม แล้วนี่อะไรก็งงมาก เพราะว่าคนที่นางเห็นน่ะเป็นโจกุ้ย โจกุ้ยหันมาใช่ไหมคะ ก็คือพี่แกแก่มากแล้วนะ นางก็ยังสู้ มีหนวดเขาด้วย พอพี่สะใภ้ของเซียวชื่ออันเห็นก็คือตกใจใช่ไหมคะ พอหันไปเห็นหลันโจจริงๆ นางก็ยังพูดเลยนะคะว่าสวยเหมือนแม่จริงๆ ก็ต้องบอกว่าซีจูอินหรือจอมทัพซีนะคะ เป็นเพื่อนรักกับพี่สะใภ้เซียวชือเย่ แล้วนางนามสกุลลู่ ตอนนี้ก็ยังมีการทรยศต่อราชสำนัก ซีจูอินก็ยังช่วยนางเยอะมาก ก็เรียกว่าเพื่อนรักนะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ธรรมดาจริงๆ เหลือแค่ว่าฮวาเซียงอีเนี่ยนางจะท้องได้หรือเปล่า และน้องติ่งเถาทุกคนรู้จักใช่ไหมคะ น้องชอบอยู่บนหลังคาขอเงินเซียวชื้อเหย่กินข้าว สมัยอยู่หลีเป่ยก็ได้ค่าขนมจากชายารัฐทายาทมาเยอะเหมือนกัน นางก็ถามว่าคุณชายรองมาที่นี่บ่อยไหม คือหลันโจทำได้ขนาดที่ว่าน้องติ่งเถาเนี่ยอยากกลับหลีเป่ยแต่ไม่กลับเหตุผลก็คือหลันโจอ่ะดีกับน้องมาก สิ่งที่พี่สะใภ้พูดกับหลันโจนะคะว่ารูปงาม รู้จักดูแลเรือน มีความอดทนและยังให้ความสัมพันธ์กับมิตร จัดการบ้านเรือนได้ ปัญหาภายในภายนอกได้หมด คุมเซียวชื้อเหย่ได้ ไม่ใช้อำนาจ ก็คือนางปลื้มว่าที่สะใภ้รองคนนี้มากนะคะ ก็เลยเขียนจดหมายเนี่ยไปให้ผัวแล้วให้ผัวเอาไปให้พ่ออ่าน แล้วลู่จืออีพี่สะใภ้เซียวชื้อเหย่ก็คือมองหลันโจนะ ขนาดผู้หญิงยังมองว่าหลันโจเนี่ยงามมาก นัดก็ว่าในนิยายเนี่ยหลันโจงดงามมากงามจนล่มเมืองล่มแคว้นได้ทั้งแคว้นเลยทีเดียว นางยิ่งมองก็ยิ่งชอบนะคะ ก็เลยมอบกล่องผ้าต่วนธรรมดาให้ พอหลันโจเนี่ยเห็นก็คิดว่ามันราคาไม่แพงอะไรก็เลยรับไว้ พอไปถึงห้องปรากฏว่ามันเป็นกำไลทองกำไลหยก ล้วนแล้วแต่เป็นอัญมณีที่ทำมาอย่างปราณีตที่สุด เป็นอัญมณีตกทอดตระกูล คนสนิทของหลันโจก็ยังมองเลยว่านี่ของขวัญอะไร มันของรับขวัญน้องสะใภ้ชัดๆ แต่ก็ไม่กล้าพูดออกมานะคะ แล้วหลันโจเป็นคนฉลาดนะคะ รู้ว่าทหารตัวเองยังไม่แข็งแกร่ง อีอ๋องที่หลันโจต้องจัดการกลับปล่อยไว้ก็เพื่อเป็นกำแพงระหว่างชีตงของซีจูอิน หรือจอมทัพซี ดังนั้นเนี่ยหากจะมาหาหลันโจก็ต้องผ่านอี้อ๋องก่อน แล้วตอนที่ฮวาเซียงอีแต่งกับจอมทัพใหญ่นะคะ พ่อของซีจูอิน วันที่เปิดหน้านางนะคะ เห็นว่างามมาก งามจนตะลึงพ่อของซีจูอินก็เลยเป็นลม ปรากฏว่าพ่อของซีจูอินเนี่ยไม่มีทางเข้าหอกับนางแน่ เข้าหอเนี่ยก็ต้องตายคาอกแน่นอน แล้ววันต่อมาโจกุ้ยจึงให้ตำแหน่งของหลันโจเป็นฝูจินหมายถึงผู้ปกครองเมืองใดเมืองหนึ่ง ฝูจินในตอนนี้ของหลันโจ ตอนนี้หลันโจขึ้นเป็นผู้นำของฉือโจแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เสร็จไปอีกหนึ่งในเล่มสี่การสร้างอำนาจของหลันโจหนุนอำนาจผัวนะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็มีข่าวลือว่าหลันโจบาดเจ็บสาหัสใช่ไหม ที่จริงมันเป็นข่าวที่หลันโจเนี่ยได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้นำฉือโจข่าวลือหลายต่อหลายปากลือกันว่าบาดเจ็บสาหัสแขนเกือบขาดไปข้างหนึ่ง แล้วเซียวฟางสวีนะคะ พ่อของเชออันคว้าตัวลูกชายมา ลูกก็นอนสลึมสลืออยู่ก็ แล้วก็ตื่นกลางดึกแล้วก็มาคว้าม้าออกไป พ่อก็เลยถามว่าเจ้าลืมไปแล้วหรือว่าเขาได้รับบาดเจ็บตั้งแต่อยู่ชาโจ ใครลืมว่าหลันโจบาดเจ็บตอนไหนยังไงนะคะ ก็สามารถกลับไปดูเล่มสามได้ เชออันห่วงเมียจะลืมไปเลยว่าพี่แกขนาดอยู่กับพ่อยังโป๊ะความสัมพันธ์ของพ่อลูกนี่ชอบหยอกลูกกวนเท้าลูกแบบนี้จนเชออันด่าว่าพ่อค่ะ อันนี้คืออยากด่าแรงๆนะ แต่เขาเป็นพ่อไงเชออันก็เลยไม่ได้ด่า แล้วด้วยความที่หลันโจเนี่ยสวยนะ งดงามมากแต่ก็โหดเหี้ยมกว่าเซียวชือเย่มาก แล้วทุกคนจำได้ไหมคะว่าม้าสีขาวที่พี่สะใภ้จะมอบให้น้องสะใภ้น่ะเชออันเอากลับมานะคะ แล้วก็ฝึกด้วยตัวเอง คืออะไรก็ตามนะคะที่เกี่ยวกับหลันโจ เชออันก็จะอ่อนโยนกับมันที่สุด คือนัดจะอวยยศพี่แกตอนนี้ทันไหมคะ พี่แกเป็นสามีแห่งชาติดีเด่นประจำปีนี้เลยค่ะ เออ แล้วมันก็จะมีตอนที่หลันโจเนี่ยมาหลีเป่ยมาหาพ่อผัวใช่ไหมคะ แต่หลันเจอเจอกับเชออันทั้งจูบทั้งหอมโดยไม่สนใจพ่อตัวเองยืนมองนะคะ สองคนนี้จูบกันคือหน้าไม่อายพอกันทั้งคู่เลยเนาะขนาดพ่อผัวเห็นแล้วยังบอกว่าหลันโจนั้นงดงามมาก การมาหลีเป่ยครั้งนี้ของหลันโจก็มาเพื่อเจรจาการค้า ตลาดแลกเปลี่ยนและขอผ่านทาง การเจรจาครั้งนี้ของหลันโจยังอยากให้หลีเป่ยสนับสนุนและก่อตั้งกำลังทหารม้าเล็ก เพราะที่ผ่านมาฉือโจเนี่ยภายใต้การนำของโจกุ้ย โจกุ้ยก็คือเก่งมากนะคะ ที่สามารถประคองตัวเองรอดจากคนที่เบียดบังเสบียงของตัวเองได้ ตอนนี้ผู้นำคนใหม่ก็คือหลันโจ ฉะนั้นเนี่ยทหารม้าก็ต้องมีและต้องแข็งแกร่งด้วย คือพ่อของเซียวชือเหย่มาใช่ไหม แล้วเขามานั่งโต๊ะคุยกันนะคะ แล้วก็นั่งกินข้าวด้วย อีตาเซียวชือเหย่เนี่ยแอบเลื่อนจานเนื้อไปหาหลันโจ แล้วเซียวฟางซวีเห็น เซียวฟางซวีก็เลยเหยียบเท้าลูกตัวเองใช่ไหม คือแบบประมาณว่ารักเมียมากกว่าพ่อหรืออะไรประมาณเนี้ย เออ มันตลกมากเลยนะซีนเนี้ยเนี่ย ขนาดเซียวฟางสวียังพูดกับจั่วเชียนชิวเลยว่าหลันโจเนี่ยอันตรายมาก ซ้ำยังรบไม่เป็นแต่สามารถยืนอยู่บนกองซากศพได้ ก็ยังคิดนะคะว่าเออเปลี่ยนใจตอนนี้ยังทันนะ ลูกสะใภ้คนรองเนี่ยงามแต่น่ากลัวและโหดเหี้ยม แล้วเซียวฟางซวีเลยว่าข้าไม่เปลี่ยนใจ เพราะลูกชายข้าจะเป็นกุญแจคล้องเขาไว้ อ่า ปลื้มลูกสะใภ้คนนี้แล้วค่ะ ก็คือแบบนัดชอบมากเลยนะเซียวฟางซวีนี่ก็คือรักลูกชายมากก็ยอมรับหลันโจได้แล้วก็จะใช้ลูกชายตัวเองเนี่ยเป็นกุญแจคล้องหลันโจไว้เช่นกันเวลาที่เซียวฟางซวีกับจัวเชียนโชมองหลันโจก็คือเอ็นดูมากเลยนะคะรู้ว่าลูกชายตัวเองเนี่ยรักหลันโจมากซ้ำหลันโจเนี่ยก็ยังคอยสนับสนุนลูกชายตัวเองดูแลลูกชายตัวเองให้และยังคงทำให้มีสติทุกครั้งแล้วเซียวฟางซวีก็รู้ว่าหลันโจนะคะป่วยจากโรคเดิมก็ยังพยายามหาหมอมารักษาลูกสะใภ้แถมยังเอาม้าที่ลูกสะใภ้ใหญ่เก็บไว้ให้น้องสะใภ้ลองให้กับหลันโจแล้วก็ฝึกขี่ม้าด้วยก็คือสุดยอดมากนะคะสถาบันครอบครัวเนี้ยถึงแม้ขาดแม่แต่เซียวฟางซวีเนี่ยเลี้ยงลูกมาดีทุกคนเลยนะคะทั้งสองคนเนี่ยเลี้ยงมาดีขนาดพี่ชายก็ยังรักน้องชายมากเช่นกันตอนที่หลันโจฆ่าทหารม้าของเปียนชาจึงสั่งให้คนสนิทเนี่ยถอดเสื้อผ้าศพจึงพบว่าทุกคนมีรอยสักรูปแมงป่องหลันโจจึงให้ทหารหลีเป่ยเนี่ยวาดรูปแมงป่องแล้วส่งไปให้ฉือโจชาโจและหลีเป่ยพอรอยสักพวกนี้เนี่ยมันซ่อนอยู่ในร่มผ้าก็ยากนักที่จะรู้ว่าใครคือสายสืบเปียนชานี่ก็คือจุดเด่นของหลันโจนะคะก็คือเป็นคนวางแผนแล้วก็ลบเก่งด้วยก็เป็นคนที่วางแผนเก่งแล้วก็ลุกเก่งนะคะแล้วหลันโจเนี่ยควบคุมองครักษ์เสื้อแพรใช่ไหมโดยมีเฟยโดยมีเฟยเซิงเป็นองครักษ์แทนเฉียวเทียนหยาเพราะเหยาเหวินอี้บาดเจ็บสาหัสต้องนั่งรถเข็นคราวนี้ก็ได้เฉียวเทียนหยาดูแลถ้าใครเคยอ่านคู่นี้นะคะก็จะรู้สึกว่าเขาน่าสงสารจริงๆการกลับมาเจอกันคราวนี้นอกสวีตูการผ่านพบด้วยความเจ็บปวดถูกทรมานปานตายของเหยาเหวินอี้ดังนั้นเฟยเซิงต้องควบคุมองครักษ์เสื้อแพรให้ดีบุคลิกของหลันโจนะคะเป็นคนงดงามมากงามจนคนตะลึงตอนแรกนั้นทุกคนคิดว่าหลันโจเอาใจยากใช่ไหมคะแต่หลันโจเป็นคนเด็ดขาดและโหดเหี้ยมยิ่งกว่าเซียวชือเย่อีกและยังทำดีมีรางวัลทำพลาดก็ลงโทษเช่นกันแล้วยังไม่เคยทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยตักใจแล้วคราวนี้ตั้งแต่เล่มสามแล้วนะคะที่หลันโจต้องการจัดการก็คือสกุลเหยียนเหยียนเหอหลูในตุนโจคือยุทธการของเปียนซานี่เด็ดจริงๆนะคือใช้แมงป่องในการโจมตีนอกจากทหารเปียนซาแล้วนอกจากทหารเปียนชาที่มีพละกำลังที่แข็งแกร่งกว่าเหลยเป่ยซ้ำยังเชี่ยวชาญการรบบนหลังม้าอีกต่างหากนี่ก็คือสิ่งที่เหนือกว่าหลีเป่ยนะคะ ตัวหลันโจนั้นเชี่ยวชาญในการรบแบบวางแผนแล้วก็ลุกที่สุดอย่างเลยจิ้งเจ๋อทุกคนก็คงจำได้ในเล่มสามนะคะว่าเซียวชือเย่เคยจัดการไปแล้วแถมเหลยจิ้งเจ๋อเนี่ยก็ยังเสียอำนาจไปแล้วดังนั้นเนี่ยจึงแค้นเซียวชือเย่มากและคิดว่าหลันโจนั้นรบไม่เป็นเลยด่าว่าวันนี้เซียวชือเย่ไม่ได้มาเคียงข้างเจ้าหลันโจก็พูดนะคะว่าสามีงานยุ่งเออทั้งผัวทั้งเมียนะคะมีความหวานนี่หวานให้ทุกสถานการณ์จริงๆคือแบบหน้าไม่อายด้วยกันทั้งคู่นะคะดังนั้นเนี่ยในตุนโจเหลยจิ้งเจ๋อพาทหารม้าเปลี่ยนชามาด้วยตอนแรกหลันโจไม่กล้ายุ่งกับตุนโจตวนโจเพราะเกรงใจซีจูอินบัดนี้การที่เหลยจิ้งเจ๋อเนี่ยเอาทหารม้าเปลี่ยนชามาถือว่าเหลยจิ้งเจ๋อช่วยได้มากก็คือ การควบคุมโดยไม่เกรงใจแล้วเนี่ยก็คือกล้าแบบยึดครองตุนโจกับตวนโจได้เลยก็ถือว่าหลานโจเนี่ยฉลาดมากใช้เหลยจิ้งเจ๋อเป็นสะพานในการยึดครองตวนโจและตุนโจแถมคนงามยังโหดเหี้ยมมากอีกนะและสามีคนงามก็มาจ้าพอคนคลั่งรักเซียวชือเย่เอาทหารรักษาพระองค์แล้วก็ทหารรักษาการฉือโจมาด้วยนี่เป็นการสร้างอำนาจของหลานโจนะคะเพื่อครอบคลุมจงปัวหกโจทุกครั้งล้วนต้องใช้การวางแผนคิดและต้องแลกบางอย่างกับความเจ็บปวดไม่มีครั้งไหนที่หลานโจออกมาแล้วจะไม่บาดเจ็บนะคะในครึ่งปีก่อนหลานโจก็ยังเป็นกบฏหลบหนีไปกับเซียวชือเย่ตอนนี้สองคนนี้ยังครองตุนโจฉือโจฉาโจตวนโจอีกด้วยส่วนไทเฮาเนี่ยไม่ยอมปล่อยอำนาจสวีซิวจัวก็ยังปีกไม่แข็งดังนั้นเนี่ยสวีตูจึงเสียการปกครองหลายอำนาจในหกโจอีกต่อไปขนาดทหารเฉิงเนี่ยยังขอให้ทหารเนี่ยไปจัดการหลันโจแต่กลาโหมปฏิเสธเพราะว่าไม่มีแม่ทัพซ้ำยังไม่สามารถสั่งการทหารในฉีตงได้ด้วยเซียวจี้หมิงยังกล้าพูดกับซีจูอินว่าต่อไปข้าจะไม่ต้องการอะไรจากซีตูไทเฮาเป็นคนแก่ที่ดื้อรั้นเช่นนั้นก็บอกแปดกองกำลังในซีตูรักษาชีวิตของนางให้ได้เถอะส่วนน้องชายข้าเมียข้าลูกข้าจะไม่เป็นตัวประกันให้กับซีตูอีกซึ่งปกติแล้วเซียวจี้หมิงจะเป็นคนอบอุ่นนะคะนิสัยดีแล้วก็ไม่ได้พูดมากแต่พี่แกกล้าพูดแบบนี้เพราะเหลืออดแล้วครั้งก่อนก็เป็นเซียวชือเย่ไปเป็นตัวประกันสวีตูไทเฮานี่ก็แทงข้างหลังซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะก็คือไม่มีความจริงใจอะสมัยก่อนซีจูอินเนี่ยในฉีตงอยู่คนละฝั่งกับหลันโจนะคะแต่ตอนเนี้ยแต่ตอนเนี้ยหลันโจชือโจฉาโจตวนโจ หลีเป่ยพึ่งพากันและกันนะคะส่วนทางใต้เนี่ยหลันโจก็ยังคุมสกุลเหยียนในเหอโจนั่นก็คือหลันโจเงินหนามากนะคะแล้วทำไมจะต้องสนใจไทเฮาในสวีตูที่ส่งหลานอย่างฮวาเซียงอีแต่งมาเป็นฮูยินของพ่อซีจูอินซ้ำเข้าหอไม่ได้ด้วยเพราะนางงามมากเกินไปผัวก็เลยเป็นลมจนป่านนี้เนี่ยยังไม่ได้นอนด้วยกันด้วยซ้ำไทเฮานะคะยังไม่สามารถยื่นมือมาควบคุมได้อีกต่อไปก็เสียเปล่านะคะดังนั้นเนี่ยการที่ซีจูอินมาเจรจากับเซียวจี้หมิงหลันโจเซียวชือเย่ล้วนไม่ได้เปรียบอะไรนะคะไทเฮาก็แห้วแดกไปเลยแล้วชือโจตอนนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในการควบคุมของสวีตูแล้วด้วยซ้ำไทเฮาก็ยังไม่กล้าประกาศสงครามกับหลันโจเพราะกลัวหลันโจจะไปเข้ากับหลีเป่ยอีกทั้งยังไม่กล้าส่งเทียบเชิญหลันโจมาเข้าพวกนัดเนี่ยขอด่าได้ไหมคะที่บ้านของไทเฮาเนี่ยปลูกสตอไว้เป็นไร่หรือคะซึ่งนัดเองก็สรุปจบเล่มสี่ไปแล้วนะคะมันก็จะมีเหตุผลที่นัดว่าครอบครัวของเซียวฟางซวีพ่อของเชออันเนี่ยอบอุ่นมากทุกคนล้วนมองว่าพ่อข่มลูกใช่ไหมคะแท้จริงแล้วเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันก็รู้ใจกันและกันจริงๆพี่ชายอย่างเซียวจี้หมิงก็คือรักน้องชายมากไม่ยอมให้น้องไปเป็นตัวประกันให้กับสวีตูอีกซึ่งตอนนี้สวีตูก็ไร้อำนาจเด็ดขาดก็คือมันมีแต่ความไม่จริงใจนะคะพี่ชายก็เลยเกลียดสวีตูมากก็ดังเช่นยายแก่ไทเฮานะคะก็คือเลวที่สุดในเรื่องละไหม ถึงแม้เล่มนี้เนี่ยเซียวชือเย่จะสูญเสียครั้งใหญ่ แต่มันก็เป็นการเริ่มต้นครั้งใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม การสูญเสียพ่อของเซียวชือเย่นัดอ่านตรงนี้ก็เข้าใจความรู้สึกนะคะ มีแต่ร่างของพ่อส่วนที่เหลือเซียวชือเย่ไปตามเอากลับจากฮาเซิน ดังนั้นฮาเซินก็เหมือนเซียวชือเย่ ตอนนี้คนที่ขึ้นเป็นอ๋องคนต่อไปก็คือเซียวจี้หมิง ครอบครองหลีเป่ย การรบของเซียวจี้หมิงเนี่ยได้เปรียบฮาเซินเพราะเขามีกลยุทธ์ที่ยืดหยุ่นกว่าน้องชายนัก ฮาเซินจึงบุกเข้าหลีเป่ยไม่ได้ ตอนแรกนั้นก็สงสัยว่าแมงป่องคืออะไรนะคะ ก็คือคนที่มีรอยสักบนตัวเป็นรูปแมงป่อง เซินเว่ยก็ใช่นะคะ คือเข้าทั้งกับเปียนซาและทางสวีตูด้วย กำลังเลือกข้างประมาณนั้นแหละ แล้วไปฉาแม่ของหลันโจเนี่ยไม่ใช่นางโลมนะคะ และนิยายเล่มสี่เนี่ยเป็นการเปิดประวัติของไปฉาเลยว่านางน่ะไม่ใช่แค่นางโลม แต่นางบัญชาอยู่หลังม่าน แล้วการที่ได้พบกับเซินเว่ยคือนางตั้งใจนะคะ ไม่ใช่ความบังเอิญ ซ้ำยังทุ่มเงินกว่าครึ่งจวนถึงได้นางมาครอบครอง แล้วการที่นางอยู่กับเซินเว่ยแท้จริงไม่ได้รักเลย คือไปชาต่างหากที่ควบคุมเซินเว่ย ดังนั้นเซินเว่ยเลยต้องฆ่าไปชา และโยนหลันโจออกไปนอกจวน นั่นก็คือความพ่ายแพ้ตั้งแต่แรกของจงปัวหกโจ ในตอนนั้นตัดก็ว่านิยายเรื่องนี้นะคะ ผูกปมมาได้ดีมากเลยโดยเฉพาะประวัติของไปฉาแม่ของหลันโจเนี่ย เพราะนางประวัติยิ่งใหญ่มากจริงๆ แล้วซีน service เด็ดๆของนิยายเชิญร่ำสุราก็คือฉากโกนขนค่ะทุกคน แล้วฉากที่หลันโจแก้แค้นคืน ตอนที่ฐานไถหูมาแล้วเชออันเนี่ยให้ฐานไถหูอยู่ตนโจ เหตุผลก็คือที่นี่เนี่ยเป็นฐานที่มั่นของพี่ชายฐานไถหู คือพี่แกรักที่นี่เหมือนกันกับหลีเป่ย แต่หลีเป่ยเนี่ยเป็นของพี่ชายเชออัน แล้วเชออันเนี่ยจะไม่แย่งพี่ชาย ดังนั้นจึงให้เฝ้าตุนโจ แล้วเชออันยังให้ทหารฐานไถหู ห้าพัน คน และอยู่ภายใต้การนำของหลันโจแล้ว ตอนนี้นะคะ ก็คือเซียวชื้อเย่กับหลันโจเนี่ยกำลังนั่งกินข้าวกันพอดี ฐานไถหูมา หลันโจก็มุดโต๊ะจ้า เขาก็มีซีนอมให้ด้วยนะ มีซีนแบบ oral sex อะไรอย่างเงี้ยแบบเด็ดๆเลย คือมันฟินกว่าทุกเล่มจริงๆนะ การมีอะไรกันโดยที่มีบุคคลที่สามอยู่ข้างนอก แล้วหลันโจใช้ปากแล้วฟาดเซียวชื้อเย่กลับ เซียวชื้อเย่ก็คือกินไปพูดไปจ้า แล้วใครจะมีอะไรกันแบบนี้นะ นัดว่ามันตื่นเต้นมากนะ แล้วเรื่องเซ็กมีอะไรกันแบบท้าทายแบบเนี้ย โดยมีบุคคลที่สามอยู่ด้วย อยู่ข้างนอกเนี่ย ก็คือมันตื่นเต้นแล้วก็เร้าใจมากทีเดียว ทุกคนเนี่ยถ้าอยากจะรู้ว่ามันมีรสชาติยังไงเนี่ยก็ลองดูกันได้นะคะ นิยายเล่มหกนี้มีหกเล่มจบ ตอนนี้มีสี่เล่มออกเดือนละเล่มนะคะ ก็มีคนมาขอให้นั้นรีวิวฉาก service ของเชออันกับหลันโจฉาก เอ็น ซี ใช่ไหม ผัวเมียหน้าไม่อายคู่นี้เนี่ย ก็นัดขอบอกว่าต้องให้จบเล่มหกก่อนนะคะ เดี๋ยวนัดจะมารีวิวให้ฟังแบบ ยี่สิบ นาทีจุกๆไปเลย ยังไงสำหรับใครที่ชอบคลิปของนัดก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสามารถสนับสนุนนัดได้โดยสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของนัดได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
看寒风Tiada yang ku rasa mencinta.